เป็นนูบที่เกิดมาจากดินนั่นเอง <laughs> อะไรกันเนี่ยนูบดินก็ตายยากเหมือนกันนะคะโอ้ยิงรัวๆก็ยังไม่ตายเลยนะทุกคนเมื่อยมือมากเลยกันแบบนี้ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็กลับอยู่กับพี่นิวในเกมโรบอกอีกแล้วนะคะในวันนี้เราจะมาเล่น map นี้กันนะคะมันชื่อว่า map Living Ragdoll 3 นั่นเองนะคะที่เป็น Living Ragdoll 3 แสดงว่ามันต้องมี 1 กับ 2 แน่นอนนะแต่ว่าครั้งนี้มันได้มีการอัปเดตมาถึง 3 แล้วนะคะน่าสนใจทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูดีกว่านะว่า Living Ragdoll 3 เนี่ยมันเป็น map แนวไหนนะที่รู้คือมันเป็น map ค่อนข้างใหม่นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ใหม่ซะทีเดียวแล้วก็ได้มีการอัปเดตมาเรื่อยๆเลยนะคะอ่ะน่าสนใจมากเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยอ่ะก่อนที่จะไปนะเดี๋ยวมาดูร้านค้าแป๊บหนึ่งโว้มีปืนขายเพียบเลยนะคะโอ้โหปืนทองคำก็มีนะแสดงว่าต้องเป็น map เกี่ยวกับ action RPG แน่นอนนะคะ เดี๋ยวนะซื้ออะไรดีอ่ะซื้อเป็นปืนแพ็ค3แล้วกันนะคะลองดู99 Robux เท่านั้นนะคะจัดมาแล้ว หมดไปแล้วนะ99 บาทโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยกับ Living Ragdoll 3 นั่นเองค่ะตอนนี้พี่นิวเข้ามาอยู่หน้า map แล้วนะคะรู้สึกว่ามันจะบอกว่าถ้าคุณเนี่ยเล่นในคอมพิวเตอร์ก็ให้เลือกสีแดงนะถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์เลือกสีน้ำเงินแล้วก็ถ้าเกิดเล่นในแท็บเล็ตนะคะเลือกสีเขียวส่วนนี่เลยมีการเล่นใน gameplay ด้วยนะคะกดสีเหลืองเลยแต่พี่นิวเล่นในคอมนะคะกดสีแดงไปแล้วมันก็จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกนะคะว่าเราเนี่ยจะเล่นแบบคนเดียวหรือจะเล่นแบบกลุ่มอ่ะพี่นิวว่าลองเล่นแบบคนเดียวก่อนดีกว่านะคะไปเล่นแบบคนเดียวก่อนตอนนี้มันกำลังโหลดนะคะให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นแบบคนเดียวนะคะมาแล้วอันนี้นะคะพี่นิวก็มาอยู่ในโหมดของ map คนเดียวนั่นเองนะสุดยอดเลย map ดูสวยงามนะคะอ๋อนี่ไงมันมีการขายอาวุธนะคะหรือว่าเป็นร้านค้าขายอาวุธนั่นเองแต่พี่นิวได้ซื้ออาวุธมาถึงกับแพ็ค3เลยนะคะเป็นปืนอะไรก็ไม่รู้นะโหรุนแรงน่าดูนะคะอันดับแรกนะคะเรามาลองปืนฟรีดีกว่านะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเล่นยังไงโหจะเห็นว่านูบนะคะนี่เลยเต็มทุ่งหญ้าเลยนะคะคืออะไรอะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้องยิงนูบเอาจริงดิ อุ้ยเราต้องยิงนูบจริงๆด้วยนะคะพอเรายิงนูบปุ๊บนะคะเราเนี่ยก็จะได้เงินมาตรงนี้นะเฮ้ยนี่เรากลายเป็นคนโหดร้ายตั้งแต่เมื่อไหร่อันนี้คือนูบตัวเล็กนะคะหรือว่านูบเด็กนั่นเองโหยิงโป้งเดียวจอดส่วนอันนี้ก็จะเป็นนูบตัวใหญ่ส่วนนูบตัวใหญ่เนี่ยก็ยิงประมาณ10 นัดได้นะคะเฮ้ยมันมีการทำร้ายเราหรือปะแต่ดูแล้วนูบไม่น่าทำร้ายเรานะคะแต่เราต้องกำจัดนูบเพื่อที่เราจะได้มีตังค์กินข้าวนั่นเองนะดูน่าสงสารนูบยังไงก็ไม่รู้ดิ อันนี้คือปืนธรรมดานะคะต่อมามาลองปืนอันที่2กันนะคะปืนนี้มันชื่อปืนอะไรเนี่ยไม่มีชื่อปืนบอกนะคะอ่ะ มาลองปืนนี้กันดูซิว่าจะแรงกว่าหรือไม่ ไป โอ้ปืนนี้ยิงรัวๆเลยนะคะสุดยอดอ่ะดูโห ยิงรัวๆแล้วก็แป๊บเดียวตายนะคะ สงสาร noob มากเลยอะทำไมเราต้องมาฆ่า noob ด้วยเนี่ย oh my god ยิงยังไงซะเราก็ต้องยิงนะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้มีตังค์ อันนี้คือ noob ตัวเล็กนะคะแบบว่า noob เด็กอะ่ะกำลังแบบว่านั่งเล่นนะคะนั่งเล่นหอยนั่งเล่นปูอยู่เลยนะคะแต่เราก็ต้องยิง โอ้ขอโทษเพื่อน มันอาจจะดูเป็นเกมที่รุนแรงนะคะ แต่ว่ามันก็คือเกมนะ อย่านำไปใช้ในชีวิตจริงเด็ดขาดนะทุกคนเอายิงเลยปุ๊บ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 โอ้ย สงสาร noob มากอ่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนนี้ดีกว่า อันนี้คือแบบว่ามันสามารถให้เราเนี่ย teleport ไปที่ไหนก็ได้นะคะ มันจะมีร้านค้า ร้านค้าคือตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้เลย แล้วก็ต่อมาเป็น light light คืออะไรมาดูกัน อันนี้มันก็มาตรงนี้นะคะอุ้ย คืออะไรอะเฮ้ย เหมือนกับว่ามาอยู่อีกสถานที่หนึ่งเลยนะคะ เฮ้ยข้างบนเหมือนมีตัว noob อยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดู light นี่คือแปลว่าแสงสว่างนะคะ อย่าบอกนะว่าเป็นพวก noob ที่มีแสงสว่างในตัวเอง นั่นไง จะเห็นว่า noob พวกนี้นะคะ มันเรืองแสงได้นะ หรือว่ามีแสงสว่างในตัวเองเฮ้ยกำจัดยากอะรู้สึกว่า noob แต่ละประเภทเนี่ยมันกำจัดยากไม่เท่ากันนะคะ อย่าง noob พวกนี้กำจัดยากมาก โอ้โห ดูทุกคน สุดๆ เฮ้ย แต่เราก็ได้แต้มมาเยอะนะ ยิ่ง noob ตัวไหนกำจัดยากนะคะ เราเนี่ยยิ่งได้แต้มเยอะนั่นเองนะคะกำจัดไปกำจัดไป เราเนี่ยจะได้มีตังค์เยอะๆ เอามาซื้ออาวุธนั่นเอง ใกล้แล้วใกล้แล้วนะทุกคนใกล้แล้ว โอ้ยมันหนีมันหนี เออ เออ โอ้โห เดี้ยงเลย นี่คือแบบว่าหน้า noob ตอนตายนะคะ ต่อมาเราเปลี่ยนปืนดีกว่า ต่อมาเป็นปืนอะไรเนี่ย โอ้โห อาจจะเป็นปืนลูกซองเลยนะคะ มาดูกันว่าโป้งเดียวจอดหรือเปล่า มา noob ตัวนี้นะคะกำลังก้มหน้าทำอะไรก็ไม่รู้อะ ปุ้ม เฮ้ย อันนี้ก็แรงเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไงยังไงยังไง โอ้แรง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 กว่าปืนเมื่อกี้ เพราะว่ายิงไม่กี่นัดจอดนะคะ แต่ว่าต้องเติมกระสุนด้วยนะคะปุ๊บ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 โอ้ยเมื่อย คลิกจนเมื่อยอะโอเค ก็ต่อมาเราไป element ดีกว่านะ เป็น noob ธรรมชาตินะคะ ดินน้ำลมไฟแน่นอน มาดูกันนั่นไง เป็น noob ดินน้ำลมไฟจริงด้วยนะคะ อันนี้เรายืนอยู่ตรงอะไรเนี่ย น้ำนะคะ เป็นwater noob <laughs> water noob นะทุกคน เจ๋งเวอร์ นี่คือ water noob นะคะโหกำจัดยากมากอะทุกคน ตายยากด้วยนะคะ ดูดิ ขีดสีเขียวแทบไม่ลดเลยทุกคน เพราะว่ามันนอนนิ่งมากเลยนะคะ oh my god <laughs> จะนอนนิ่งอะไรปานนั้นเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อน โอ้โห นิ่งจริง ๆ นะคะ ไม่ไหวติงเลย เฮ้ย มันมีกลางคืนด้วยเหรอ เหมือนว่าตอนนี้กำลังจะมืดนะคะ ยังไม่ตายเลยนะ water noob <laughs> มาดูซิว่าถ้าเกิดเรายิง water noob ตายเนี่ย จะได้เงินมากี่บาทนะคะ คิดว่าได้มาเยอะอะเพราะว่ามันตายยากเอ้าโอ้โห ตายยากจริงๆ ตายยากตายเย็น โอ้กระสุนหมดไปแล้วกี่รอบก็ไม่รู้ โอ้ย ทุกคนเมื่อยมากกับการเปลี่ยนกระสุนนะคะเอ้า อีกรอบนึงคิดว่าตายนะ เอ้า โอเคตายแล้วนะคะ โอ้ ได้มาหลายร้อยอยู่นะคะ เมื่อกี้มี 2,000 กว่าบาทขึ้นมาเป็น 2,700 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ต่อมาเป็น noob ประเภทแบบว่า noob fire นะคะหรือว่า noob ไฟไหม้ เฮ้ยเป็นตัวไฟไหม้แบบนี้เหรอ อ้าวยิงตัวเด็กก่อนแล้วกันนะคะโหขนาดตัวเด็กยังยิงยากเลยทุกคนโอ้ยิงยากยิงเย็นโอ้โอ้โอ้กว่าจะตายใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนอีกนิดเดียวมันหนีมันหนีโอ้โหมีการหนีด้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเร่งเร่งโหหนีด้วยนะหนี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 เก่งมากเลยนะคะนูบตัวเล็กเนี่ยเอ้าตายยังยังเพราะมันหนีนะเอ้าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้ว นั่นแหละล้มลงแล้วนะคะว้าวตังขึ้นมา 3,000 แล้วนะคะโหนูบป่าไม้นี่แบบตายยากมากเลยนะทุกคนดูดิขนาดนี้มันยังไม่ตายเลยนะคะยิงประชิดขนาดนี้โอ้โหเลือดไม่ลดเลยอะโอ้ my god เดี๋ยวนะเพื่อน เพื่อนจ๋า <laughs> สอยขนาดนี้แล้วยังไม่ตายอีกนะคะโอ้โหเป็นนูบที่แข็งแกร่งจริงๆมาดูซิว่าถ้าเกิดเรายิงนูบธรรมชาติตายเนี่ยจะได้เงินมากี่บาทนะคะ สภาพตอนนี้มันก็เหมือนตายเอ้ยโอ้โหมีหนีด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วนะคะโอ้โหมันหนีมันหนีอย่าเพิ่งหนีสิพวกใจเย็นนะพวกฉันต้องกำจัดพวกแกเพราะว่าตอนนี้พวกแกเนี่ยมีล้นโลกเหลือเกินพวกนูบเอ้าโอ้โหใกล้แล้ว อีกนิดเดียว โอ้ยตายยากตายเย็นเอ้าโอเคเรียบร้อยนะคะวู้ตังขึ้นมาประมาณ500กว่าบาทสุดยอดเลยเป็นนูบที่เกิดมาจากดินนั่นเอง <laughs> อะไรกันเนี่ยนูบดินก็ตายยากเหมือนกันนะคะโอ้ยิงรัวๆก็ยังไม่ตายเลยนะทุกคนเมื่อยมือมากเลยกันแบบนี้ต้องคลิกเมาส์รัวๆโอ้ดูนอนชิลให้ยิงเลยนะคะอะไรมันจะปานนั้น รู้สึกว่าพวกนูบดินน้ำลมไฟนี่แบบว่ากำจัดยากมากเลยเฮ้ยมันปีนขึ้นไปได้ด้วยเหรอ เฮ้ยทุกคน เอาจริงดิ มันปีนขึ้นไปได้ด้วยนะมันปีนหนีเรา เฮ้ย เอาเฮ้ย <laughs> มันปีนหนีเราอ่ะเอ้ยต่อมาเป็นนูบในป่านะในป่าปะไม่ใช่ในป่าสิอ๋อเป็นนูบในหิมะนั่นเองนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูตามบ้านก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างตามบ้านนะคะ โอ้ในบ้านก็มีนูบนอนอยู่นะคะกำลังนอนผิงกองไฟอยู่เลยโหรู้สึกว่านูบป่ายิงยากมากเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูดีกว่านะว่าด้านบนนั้นเนี่ยจะมีตัวนูบอยู่หรือไม่นะคะเป็นปราสาทน้ำแข็งเลยนะคะเนี่ยขึ้นบันไดมาแล้วมาดูซิว่ามีตัวนูบอยู่หรือไม่นะคะบันไดสูงมากโว้โอ้ my god นี่มันนูบยักษ์เลยนะนี่ โอ้ย ทุกคนโอ้ยโดน damage ด้วยนะคะ นูบยักษ์สามารถแบบว่ากำจัดเราได้ด้วยนะคะพลังมันเหลือเฟือมากเลยนะนูบยักษ์อ่ะกว่าจะยิงตายดูดิเลือดไม่ลดเลยอ่ะโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดน damage เฮ้ยโหน่ากลัวมากทุกคนตอนนี้อาวุธของเรายังไม่แข็งแกร่งพอนะคะเดี๋ยวเพิ่งมายิงนูบยักษ์เพราะว่ามันสามารถปล่อยพลัง damage ใส่เราได้ตอนนี้ทุกคนนะคะพี่นิวก็เก็บตังค์ได้ประมาณ 8,000 แล้วนะโหเก็บไปเก็บมาได้ 8,000 เฉยอะไปได้ช็อปกันใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อปืนกันนะคราวนี้มาดูกันดีกว่าปืนที่ราคาประมาณ 8,000 นะคะ 8,800ไม่ได้เดี๋ยวนะโหมีดาบด้วยปืนอันนี้ไง 8,000 พอดีเลยนะคะเป็นปืนอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ Flag Cannon นะคะเป็นปืนแบบไหนไม่รู้นะซื้อกันเลย โอเคเรียบร้อยนะคะได้มาแล้วนะทุกคนเป็นปืนแบบนี้เลยนะคะเฮ้ยปืนดูสวยอยู่นะเป็นสีแดงเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมายิงนูบดูดีกว่านะโอ้เจอนูบเด็กอีกแล้วเจอนูบเด็กสงสารนะคะไม่อยากยิงไปยิงนูบผู้ใหญ่ดีกว่าอันนี้คือนูบผู้ใหญ่นะเอ้ยมันหนีมันหนี ลองดูนะเป็นปืนแบบไหน ปึ้มโหเป็นปืนไฟโอ้โห นัดเดียวจอดทุกคนเฮ้ย Amazing เลยอ่ะนัดเดียวจอดเลยนะคะเอาใหม่เอาใหม่ดูนะ ปึ้มโอ้โห ปืนไฟนะคะนัดเดียวจอดอ่ะต่อมาเป็นเวอร์ชันวอร์ดนะคะวอร์ดคืออะไรโอ้โหนี่มันโลกแห่งอะไรเนี่ยอัญมณีสีม่วงเหรอโหมันดูมืดๆน่ากลัวก็ไม่รู้นะนี่ไงวอร์ด noob นะคะ ดูดิเป็นตัวสีม่วง อ่ะจัดไป เฮ้ยประมาณกี่นัดจอดรู้สึกว่าประมาณ3นัดน่าจะจอดนะคะสรุปแล้วประมาณ4นัดนะ4นัดถึงจอดนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะว่ามันมีอะไรเนี่ยเฮ้ยมี noob ยักษ์เหมือนกันนะคะโอ้โหอีพ่ออีแม่ noob เลยนะคะเนี่ยเป็น noob ยักษ์แห่งวอร์ดนั่นเองตัวใหญ่นี่มันสามารถฆ่าเราได้นะคะตอนนี้นะคะพลังชีวิตมันเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเห็นปะโอ้โหตายยากมากตายยากตายเย็นนะอารมณ์เหมือนว่าเป็น noob บอสนะจะเห็นว่าตัวบอสเนี่ยไฟมันเริ่มไหม้ตัวแล้วเห็นปะเห็นปะมีประกายไฟออกมาจากตัวมันนะคะตอนนี้ชีวิตมันก็ใกล้จะหาไหม้แล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ทุกคนขีดชีวิตมันใกล้แล้วอุ้ยโดนทับโดนทับอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเมื่อกี้โดนทับเอ้าใกล้หรือยังเนี่ยโหตายยากมากบอกเลยโอ้หลบเก่งด้วยโอ้ยให้ตายเด็กกระสุนหมดอีกแล้ว reload reload โอ้โหใกล้แล้วนะมาลุ้นกันเลยว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ดังโอ้ได้มา 4,000 เลยนะถ้าเกิดเราฆ่าบอสได้ได้ตังค์มา 4,000 เลยอ่ะโอ้เอาละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้พาน้องๆเข้ามาเล่นใน map นี้กันนะซึ่งเป็น map ที่สนุกดีนะเพราะว่าเราเนี่ยต้องมาทำการกำจัด noob นะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า noob เนี่ยมันล้นประชากรโลกไปแล้วนะคะเราก็เลยต้องมากำจัด noob เพื่อที่จะให้ noob เนี่ยเหลือน้อยลงบ้างนะคะพอเข้ามาใน map นี้เนี่ยโอ้โห noob นี่มันเยอะมากจริงๆเลยนะคะแล้วก็มีปืนให้เราซื้อหลายเลเวลมากอ่ะเอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายนะคะจุ๊บจื้ออยู่ในโลก noob ธรรมดาดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมจะได้ไม่ต้องไปหาบอสกำจัดบอสนี่แบบใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเมื่อยมือมากคลิกเมาส์อ่ะนี่อันนี้โป้งเดียวจอดโป้งเดียวจอดเป็นไงล่ะเอ้านี่ก็โป้งเดียวจอดโป้งเดียวจอดอันนี้ก็โป้งเดียวจอดเฮ้ยให้ตายเถอะหรือว่า noob จะครองโลกโหน่ากลัวชะมัดเลย